มาแล้วท่านผู้ชมปู่สังขะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ทุกทุกท่าน เอาท่านผู้ชมเป็นจังไดโชคหมานกันบ่ท่านผู้ชม เมื่อวานนี้ท่านผู้ชมผลลาวพัฒนาออก สี่ห้าสองแปด หมานบ่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ สี่ห้าสองแปดท่านผู้ชม เมื่อวานนี้เลขเด่นเข่าทุกสำนักเด้อค่ะเด้อ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก่อนจะไปเบิ่งแนวทางของปู่สังขะ ปู่มาแล้วเด้อค่ะเด้อ มาเบิ่งกันก่อน มิตรท่านใดเขาแน่ท่านผู้ชมสำนักใดเขาแน่เก็บเกี่ยวข้อมูลตามต่องวดหน้าเด้อค่ะเด้อ เข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังแรงใจให้แอดมินหนูน้อยนำแน่เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อท่านผู้ชม ท่านผู้ชมเมื่อวานนี้พอกมสิบเลขเด่นเขาทั้งสามตัว เลขเด่นพอกมสิบนี่ก็เขาดีคือกันเด้อท่านผู้ชม เขาดีคือกัน ตั้งแต่พอพักไปช่วงหนึ่ง อ่าเลขพอบ่เขาแม่นบ่ท่านผู้ชม กลับมาเข้าทุกงวดดิท่านผู้ชมเลขอ่าเด่นพอกมสิบพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเด้อค่ะเด้อส่วนมากส่วนใหญ่อ่าเซียนเพิ่นสิจับคู่บ่เข้าแต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะแต่ว่าเลขเด่นของเพิ่นแต่ละท่านแต่ละเซียนเข้าเด้อท่านผู้ชมเฮาต้องต้องหาเด่นจับเด่นใส่กัน เมื่อวานนี้พอกมสิบปังเด้อค่ะเด้อเด่นสองสี่ห้ามาหมดทุโตแล้วกะสองแปดจับคู่แตกสองแปดตรงๆเด้อท่านผู้ชม แล้วก็เลขบ่มานำกันของพอดับผ่านเด้อท่านผู้ชม ต่อมาของอาจารย์ต้อยนำโชค จับคู่บ่เข้าเลขติดอาจารย์เข้าสี่กับห้าเด้อท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หนูน้อยว่าแล้วเลขสี่มันชนกัน มันชนกันหลายกว่าหกกว่าเจ็ดเด้อท่านผู้ชมหนูน้อยว่าอยู่เมื่อวานนี้มันเด่นสี่ห้าหกเจ็ดหนูน้อยว่าสี่ห้าหกเจ็ดท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ ลุงใจดีของลุงเมื่อวานนี้หลุดเด้อค่ะเด้อตามตัวคือเก่าท่านผู้ชมเลขลุงมีตัวเดียวท่านผู้ชม ต่อมาของ ของหนูน้อยท่านผู้ชม สูตรนี่ท่านผู้ชม มันไปคนละทางไหมสูตรนี่ ตามสถิติแล้ว สิบงวดติดเนาะค่ะเนาะหนูน้อยว่างวดที่สิบเอ็ดหลุดงวดที่สิบสองก็หลุด แต่ว่า มันน่าสนใจมองเลขเด่นดิท่านผู้ชม กับเลขติดมันจับกันบ่ได้แต่ว่ามันมา มันมาดิท่านผู้ชม เลขเด่นนี่หนูน้อยว่าสี่กับเจ็ด ต้องมาตัวหนึ่ง มองเลขเด่นสองตัวนี่ท่านผู้ชม สี่กับเจ็ดต้องมาตัวหนึ่งมาสี่อีหลีท่านผู้ชมเมื่อวานนี่ จับคู่กันบ่ได้ไปคนละทาง ท่านผู้ชมงวดหน้านี่ต้อง ต้องเอาไม้บ่ท่านผู้ชม ปรับสูตร ปรับสูตรใหม่เนาะท่านผู้ชมหนูน้อยว่า สูตรนี่ เลขเด่นเลขติดยังคงไว้หาสูตรมาจับคู่ดีกว่าบ่ท่านผู้ชม ปวดหัวเฮ็ดงานหนักอีกแล้วท่านผู้ชม หนูน้อย ปู่สังขะท่านผู้ชมเลขติดบ่พลาดอีหลีท่านผู้ชม ไป ย้อนเบิ่งสถิติ เดินดีขนาดเนาะท่านผู้ชมเลขติดปู่สังขะซื้ออะไรก็ได้ขอให้ติดห้าหกเจ็ด ปูจับคู่บ่เข่าเด้อท่านผู้ชม หลักร้อยปูว่างถือกแล้วเด้ท่านผู้ชมห้าห้าเจ็ดสามห้าเจ็ดสี่ปูมักเจ็ดเนาะค่ะเนาะเลขในตารางปูบ่มีแปดท่านผู้ชมเอา งวดหน้าตามต่อก็คือคลิปนี้มาแล้วท่านผู้ชม มาแล้วเมื่อคืน ว่าสิอัดคลิปบ่ได้อัดท่านผู้ชมมันดึก เมื่อคืนบัดอัดคลิปรัฐบาลไทยแม่นบ่ท่านผู้ชมอัดคลิปรัฐบาลไทยสอนสูตร สอนก็สอนบวกเลขผิดแม่ท่านผู้ชมมาเช็คเบิ่งคลิป สรุปแล้วบ่ได้หยังเลยท่านผู้ชมเมื่อคืนนี้อัดคลิปบวกเลขกับผิด ก็เลยได้อัดใหม่แต่บ่ทันได้อัดอยู่ท่านผู้ชมหนูน้อยก็เลยมาอัดลาวพัฒนาก่อน แต่ว่าสูตรรัฐบาลไทยหนูน้อยส่งเข้าในกลุ่มแล้วเด้อค่ะเด้อ ส่งไปและล่ะท่านผู้ชมแต่ว่าทางช่อง YouTube บ่ทันได้นำหมู่ รัฐบาลไทย ต่อมาท่านผู้ชมร่วมเลขเด่นหนูน้อยหาสูตรป้าท่านผู้ชมร่วมเลขเด่นหนูน้อยหาสูตร สามตัวแตกเด้งบนเด้งล่างอีกล่ะท่านผู้ชม ผ่านทุกสูตรเด่นเดินดีกอดคอกันมาเด้อท่านผู้ชมเด่นเดินดีแล้วเขาแน่รุดแน่เนาะค่ะเนาะ ขันมากก็กอดคอกันมาไปจังสั่นบัดที่นี่ เลขติดสุดยอดสุดยอดเลขติดเนาะท่านผู้ชม เข้าสี่กับแปด สองตัวมาหนึ่งตัว เข้าไปที่เด่นสองเลขสองมันชนกันเนาะท่านผู้ชมตามแนวทางสูตรพ่อแม่พี่น้องกะ กะคงสิเห็นแล้วเนาะค่ะเนาะตามทางเดินเลขละกะสูตรหนูน้อยก็ได้บอกไปแล้ว บางท่านก็จำได้บางท่านก็จำบ่ได้ เนาะท่านผู้ชมท่านใดจำบ่ได้ก็ มาเบิ่งนำหนูน้อยท่านผู้ชมมาเบิ่งมาบวกไปนำกัน หนูน้อยก็บวกผิดคือกันเด้อท่านผู้ชมเฮ็ดรัฐบาลไทยเฮ็ดลาวพัฒนา บวกผิดคือกันท่านผู้ชมถ้าบ่ไปเบิ่งนี่บ่รู้ว่าเจ้าของเฮ็ดผิด อ่าสองตัวสูตรสอง เข้าไปที่เด่นสองท่านผู้ชม สองตัวไม่มาด้วยกัน หนึ่งกับหกอย่าซื้อใส่กันเอาอยู่เนาะท่านผู้ชมหนึ่งกับหกไม่มาด้วยกัน ผ่านทั้งหาสูตรเลขออก สามตัวแตกทั้งบนทั้งล่าง ต่อมาสูตร สูตรหนูน้อยท่านผู้ชมเมื่อวานนี้ว่างเป็นงวดแรกท่านผู้ชม ท่านผู้ชมหูจักบอสูตรนี้หนูน้อย เฮ็ดสูตรผิดดิท่านผู้ชม แต่ว่าถูกอยู่ท่านผู้ชมถูกอยู่ อ่าเมื่อวานนี้เข้าไปที่หาซี งวดหน้านี้หนูน้อยย่านหลุดอยู่ท่านผู้ชมมื้อเช้านี้หนูน้อยไปนั่งเฮ็ดสถิติมันหลุดหลายกว่าเขาเด้ท่านผู้ชมสูตรนี้อย่าเฝ้าไว้ใจเด้อค่ะเด้อ หนูน้อยได้หาซีสี่หา เสียดายเนาะท่านผู้ชมบ่มีแปดค่ะแม่นสั่นสามตัวแตก สามตัวหนูน้อยเอา หาสี่สองเลยท่านผู้ชมหนูน้อยจับไป จับไปทั่วละท่านผู้ชม อ่ามันบ่มีแปดน่าเสียดาย ได้หาสี่ ได้ป่นได้แกงอยู่ท่านผู้ชมคุณพ่อคุณแม่ได้บ่ หนูน้อยได้อยู่เด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดถูกยินดีนำท่านผู้ชมท่านใดบ่ถูกเอาสู้กันต่อท่านผู้ชม อ่าสูตรนี้เดี๋ยวเด้อท่านผู้ชมงวดหน้าหนูน้อยย่านมันหลุดสูตรที่มันได้เมื่อวานนี่ แต่ว่าก็สิเฮ็ด อ่า สูตรเก่าให้เบิ่งนำหนูน้อยสิเอาสูตรใดมาจับให้เบิ่งกะถ้าเบิ่งติดตามกันเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดงานหนักอีกแล้วนี่ล่ะท่านผู้ชมเฮ็ดสูตรเลขมันสิปวดหัวแบบนี้ล่ะ หนูน้อยก็สอนผิดสอนถูกเฮ็ดผิดเฮ็ดถูกอยู่เด้อท่านผู้ชม เบิ่งไปนำกันเด้อค่ะเด้อสูตรหลักร้อย สูตรหลักร้อยเนี่ยก็คงสิบ่ผิดเนาะท่านผู้ชม เมื่อวานนี้หลักร้อยเข้าไป ที่เด่นหา งวดหน้าตามต่อเนาะค่ะเนาะหลักร้อย สงสัยสิเฮ็ดกันเป็นแล้วล่ะท่านผู้ชมหลักร้อยบ่เห็นทักไลน์มาขอเลย ปกติสิ มีแต่คนทักไลน์มาขอ เลขหลักร้อยแอดมินหนูน้อยหนูน้อยก็ว่างไปแล้วพ่อแม่พี่น้องก็บ่เห็นเนาะค่ะเนาะ ต่อมาของแม่นางท่านผู้ชมของแม่นางอ่า เลขติด เข่าสี่กับแปดเลขเด่น เข่าสองแต่ว่าถ้าหากท่านใดที่วิ่นเอาเมื่อวานนี่ก็สิได้อยู่เนาะค่ะเนาะ แปดสองไปสี่ได้ท่านผู้ชมจับคู่บ่เข้า เอาประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมร่วมทุกสำนักที่เขาก็คือว่า เลขเด่นเขาทุกสำนัก จับคู่แตก มีทันเดียวก็คือของพ่อกมสิบละกะ ของแอดมินหนูน้อยสูตรนี้ท่านผู้ชมเลขสูตร เอาคลิปนี้มาตามตัวกันเลยเนาะค่ะเนาะแนวทางลาวพัฒนาปู่สังขะนะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่สนใจเข้ากลุ่มไลน์เนาะค่ะเนาะสนใจเข้ากลุ่มไลน์ฟรี สแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ ไอ ดี นะคะ เอ็น โอ โอ หนึ่งห้าเก้าเก้า สแกน คิว อาร์ Code แอดมินหน่อยแปะ คิว อาร์ Code ไว้ให้บนหน้าจอด้วยค่ะเด้อสแกนเข้ามาแล้วอย่าลืมส่งสติกเกอร์เข้ามาด้วยนะคะคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะเด่นไม่พลาดเด้อท่านผู้ชม แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณแนวทางปูเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางให้แอดมินหนูหน่อย ฝากตอนพ่อแม่พี่น้องต่อไปเนาะค่ะเนาะเป็นสะพานบุญเด้อท่านผู้ชม เป็นสะพานบุญให้พ่อแม่พี่น้องต่อไป พ่อแม่พี่น้องท่านใดที่อยากจะให้ค่าน้ำชากาแฟ แต่ละเซียนเนาะค่ะเนาะกัดติดต่อแอดมินหนูหน่อยได้หลังไมค์เด้อค่ะเด้อ ศูนย์ เก้า สอง หก สาม สอง ห้า ห้า หนึ่ง สามนะคะ หนึ่ง สี่สอง ห้าศูนย์สามนะคะ หนึ่งสี่สองห้าศูนย์สาม เลขวินเด้อท่านผู้ชม ต่อมาเลขติด ต่อมาเลขติด เลขติดมองนี้ละท่านผู้ชมเลขติดเลขเด่นศูนย์หนึ่งสอง เด่นไม่พลาดนะคะ ศูนย์หนึ่งสอง ท่านใดจะรูด วิ่งฟันรูดสองนะคะ ปูมักสองเด้อท่านผู้ชม ต่อมาจับคู่นะคะมีศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า สองสาม สองสี่ สองห้านะคะ จับคู่ปูเนี่ยก็อย่าเผลอเด้อท่านผู้ชม งวด นี่บ่เขางวดหน้าเขาดิท่านผู้ชม งวดเมื่อวานนี่บ่เขางวดนี้อาจจะเขาเด้อค่ะเด้อ ชุดสามตัวนะคะมีศูนย์สองสี่ ศูนย์สองห้า ศูนย์สองหก ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์ห้าสี่ งวดนี้ปูว่างหลักลอยศูนย์เด้อท่านผู้ชม หลักลอยหนูหน่อยมีตัวใดหนอท่านผู้ชมบางหนึ่งหันชนกันเนาะค่ะเนาะงวดนี้ชนกันบ่ท่านผู้ชมหนูหน่อยบ่ท่านเฮ็ดเบิงอยู่ เลขติดศูนย์หนึ่งสองนะคะ เน้นเจาะสองวิ่งรูดสองเด้อท่านผู้ชม ตัวที่เด่นก็คือหนึ่งกับสองนี่แหละท่านผู้ชม มาดีมาดีกว่าตัวข้างหน้างวดที่ผ่านมาตัวข้างหน้ามาแล้วเด้ท่านผู้ชมบัดที่นี้งวดนี้หนูน้อยว่าหนึ่งกับสองต้องมาบ่ตัวใดกับตัวหนึ่งนี่ละท่านผู้ชมหนึ่งกับสองแต่ว่าปูปูให้ขีดเส้นใต้ตัวนี้ดิท่านผู้ชมศูนย์สี่หลักลอยปูว่างไว้ศูนย์ศูนย์สี่เลขปูไปกลับน้ำเด้อท่านผู้ชมศูนย์สี่สี่ศูนย์เอาพ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับท้ายคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยฝากไว้คือเก่าเด้อค่ะเด้อสำหรับท่านใดที่สนใจกาแฟยาสีฟันเนาะค่ะเนาะอยากจะลองทานสั่งได้เลยเด้อค่ะเด้อกาแฟสมุนไพรเพื่อสุขภาพนะคะ มีโมโนกับขาวชะงมโมโนบำรุงสายตาและผิวพรรณขาวชะงมแก้ปวดเมื่อยตามร่างกายนะคะ อย่างเช่นปวดหลังปวดเอวปวดแขนปวดขามือชาเท้าชาเส้นเอ็นยืดยาสีฟันท่านใดที่มีปัญหาทางช่องปากบ่อยๆเด้อค่ะเด้อมาสั่งยาสีฟันน้ำหนูหน่อยไปใส่ท่านผู้ชม ยาสีฟันสกัดจากเห็ดหลินจือและว่านหางจระเข้หลอดละหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะสองหลอดส่งฟรี กาแฟกล่องละสองร้อยหกสิบบาท บรรจุในกล่องสิบห้าซองสองกล่องส่งฟรี แบบโอนทั่วประเทศไทยนะคะบ่มีบริการเก็บเงินปลายทางเด้อท่านผู้ชม มีแบบโอนอย่างเดียวนะคะ เอาท่านผู้ชมคลิปนี้แอดมินหนูหน่อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ